สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมมอนสเตอร์นะครับ ก็มาอยู่กันที่งาน Motor Show สองพันยี่สิบ นะครับ กับบูธรถจักรยานยนต์ Honda นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีการเปิดตัวใหม่ครั้งแรกในโลกนะครับ หนึ่งรุ่น แล้วก็เป็นรุ่นที่ผมเนี่ยใช้งานอยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้กลายเป็นโฉมเก่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ราคานี่ตกหวบเลยเสียใจมากๆนะครับ แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยที่เพิ่งเปิดตัวครั้งแรกในโลกเนี่ย ผมบอกเลยเป็นรุ่นที่น่าจับตามองและน่าสนใจมากๆ เขามาพร้อมกับเทคโนโลยีและก็ออปชันที่จัดเต็มนะครับ มีการปรับเปลี่ยนในหลายจุดด้วยกันนะครับ ไม่ใช่เป็นการแค่ minor change นะ มีการเปลี่ยนอัปเกรดขุมพลังเครื่องยนต์ใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นที่ทำให้ผมเนี่ยอาจจะต้องเสียเงินจองภายในงานนะครับ อาจจะต้องมีการขายตัวเก่าที่แต่งไปหลายกระตังแล้วเนี่ยต้อง ต้องมีการตัดใจนะครับ เพราะว่าอยากได้รุ่นใหม่ คู่ขนาดนี้นะครับ อย่ารอช้าครับ เดี๋ยวพาไปชมครับว่าเจ้า All New Forza สามห้าศูนย์ นะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ แล้วก็ดีกว่าเดิมยังไง ทำไมผมถึงดิ้นรนอยากจะได้คันใหม่นะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ นี่ครับ หน้าตาของ All New Honda Forza สามห้าศูนย์ นะ รถผมตกรุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามนะ พามาดูรอบๆก่อนหนึ่งทีนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ หลายท่านอาจจะมองว่า เฮ้ย มันก็เหมือนเดิมนี่หว่า มันเปลี่ยนตรงไหน เปลี่ยนแค่เครื่องหรอ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามันเปลี่ยนตรงไหนบ้าง เพราะผมเนี่ย ดูแล้วยังอยากได้ใหม่เลยนะครับ เราจะมาป้ายยาไปด้วยกันนะครับ นะ เริ่มแรกครับ นี่ด้านหน้า นี่หากหากเจาะให้ลึกลงไปนะครับ นี่ ตัวแผ่นบังชิวหน้านะครับ นี่เขาก็มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่นะ มีนี่มีคีบตรงนี้นะครับ มีช่องรูอากาศ คือของเดิมอ่ะมันจะเป็นเรียบไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีช่องอากาศนะครับ ก็จะเข้าจากตรงนี้ปื๊ดนะ แล้วก็มาออกสองรูนี้นะ แล้วมันก็ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับ แล้วก็ชิวหน้านี่ตรงนี้หากดูในตอนปรับต่ำสุดเนี่ย มันก็ดูเหมือนเดิมใช่ไหม แต่ถ้าเรายกสูงเนี่ย สูงขึ้นเนี่ย มันสูงกว่าเดิมอีกประมาณ สี่สิบมิลลิเมตร ของเดิมมันอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตร อันนี้มันปรับเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะ มันสูงขึ้น touring มันก็ขับได้ดีขึ้นนะครับ ลดแรงลมปะทะได้ดีกว่าโฉมเก่านะ ดีกว่าโฉม สามร้อย แล้วก็ตรงนี้ครับ เล็กน้อยครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ก็มีการปรับดีไซน์ใหม่ให้มันดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นนะ ผมว่าไอเนี่ยไอชิ้นนี้นะครับ windshield แล้วก็กระจกเนี่ย โฉมเก่าไม่ต้องเสียใจครับ ผมว่ามันเบิกศูนย์ใหม่เปลี่ยนได้นะ ตรงนี้ผมก็เล็งอยู่นะครับ แล้วก็นี่แก้มหน้า fairing หน้า จะเห็นได้ว่าเส้นสายนะครับ เปลี่ยนใหม่ถ้าเทียบกับโฉมสามร้อยเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็มีช่องตรงนี้ด้วยนี่นี่มันเป็นรู เห็นไหมเห็นนะ มันเป็นรูนะครับ สำหรับ Air Duct นะเนี่ยมันจะเข้าทางนี้นะครับทางด้านหน้านี้ นี่เข้าทางนี้ ฟึบด้านหน้านะครับแล้วก็มาโผล่ช่องนี้มันก็จะเป็นเส้นสายนะครับของลมปะทะนะให้ลมผ่านได้ก็จะช่วยเสริมแรงกด downforce ที่ด้านหน้านะครับแล้วก็ตามหลักอากาศพลศาสตร์ aerodynamic ซึ่งมันดีกว่าโฉมก่อนแน่นอนนะครับจุดนี้นี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่โฉมเก่านะครับ หาเปลี่ยนกันอยู่นะผมเชื่อเลยว่าเดี๋ยวต้องมีคนแปลงนะครับแล้วก็เรือนไมล์ ปรับให้มันดูพรีเมียมขึ้นเล็กน้อยนะครับก็จะมีเส้นสายของเนี่ยกรอบวงกลมที่เป็นโครเมียมของเดิมเนี่ยรู้สึกจะเป็นสีดำ นะครับขับทุกวันก็ไม่เคยสังเกตนะครับแต่ว่ามันเปลี่ยนนะสำหรับเจ้าสามห้าศูนย์ นะส่วนตรงนี้เหมือนเดิม นะครับ ก็กุญแจ smart key นะครับนี่ตัวปรับ ชิลหน้านี่ยกสูงลงต่ำนะครับนี่ตัวปิด traction control อยู่ตรงนี้ นะก็มี traction control เหมือนเดิมนะครับ อ่าตรงนี้มีไฟฉุกเฉิน มาให้นะครับ แต่สามห้าศูนย์พิเศษขึ้นไปอีกเมื่อเบรกกระทันหันหรือว่าเบรกฉุกเฉินเนี่ย ไฟเลี้ยวนะครับจะติดให้เองอัตโนมัติซึ่งมันจะเร็วกว่าการเปิดไฟฉุกเฉินตรงนี้ นะก็เป็นเหมือนไฟ hazard lamp นะครับ ซึ่งมีในรถบิ๊กไบค์ของ Honda เขานะครับเบาะนั่งนะครับเหมือนเดิมยกระดับ แต่ตรงนี้มือจับกันตกผู้ซ้อนท้ายเปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนวัสดุเลยนะ ตรงนี้เขาบอกว่าน้ำหนักเนี่ยเบากว่าเดิมเยอะเลยลดน้ำหนักด้านท้ายลงไปเยอะเลยนะครับสำหรับมือจับผู้ซ้อนท้ายแล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะครับนี่ไอ้ตุ่มตรงนี้ กระตุ่มตรงนี้สองข้าง รุ่นสามห้าศูนย์โฉมใหม่ไม่มีให้แล้วนะครับสำหรับใครที่เอาไปติด rack ท้ายติดปี๊บติดกล่องต่างๆรุ่นนี้ไม่มีนะก็คงจะต้องไปหาซื้อขาจับยึดเพิ่มนะครับส่วนตัวเก่าอ่ะมี เอออย่างน้อยรุ่นผมก็มีข้อดีเว้ย นะครับอ่ะไฟท้าย หลายคนบอกเปลี่ยนใหม่หรือเปล่า ผมดูแล้วนะครับไม่เปลี่ยนนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะครับมีแค่เพิ่มไฟ ฉุกเฉินขณะเบรกกระทันหันมาให้แค่นั้น นะครับที่เปลี่ยนไปอ่ะดีไซน์ภายนอกก็จะประมาณนี้แล้วก็ยังมีไอ้เก๊ะนี่เก๊ะตรงนี้นะครับคอนโซลตรงนี้นะครับ เปิดไม่ได้นะครับเก๊ะตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนจากพอร์ตที่เป็นเสียบสาย ยู เอส บี เนี่ยเปลี่ยนเป็น Type C นะครับแล้วก็ถังน้ำมันตรงนี้ ใหญ่ขึ้น ศูนย์จุดสอง ลิตรนะของเดิมมัน สิบเอ็ด อ่า สิบเอ็ดจุดห้า ลิตรนะครับอันนี้เปลี่ยนเป็น สิบเอ็ดจุดเจ็ด ลิตรนะถ้าจำไม่ผิดนะครับตัวเลขแต่ว่ามันใหญ่ขึ้น ศูนย์จุดสอง ลิตรอะใหญ่กว่านิดนึง นะมันใหญ่กว่าเดิมเพราะอะไรเดี๋ยวผม พาไปเหลากันต่อนะครับดีไซน์ก็จะประมาณนี้ใต้เบาะเนี่ยก็เก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้สองใบอยู่แล้วนะครับใครที่ติดตามตั้งแต่ฟอร์ซ่าโฉมเก่าเนี่ยก็จะรู้กันดีนะครับภายในใต้เบาะเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน นะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของช่วงล่างแล้วก็เครื่องยนต์นะครับ อ่ะสำหรับระบบช่วงล่างครับ จุดนี้บอกเลยว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ยังคงเป็นดิสเบรกหน้านะทำงานร่วมกับปั๊มเบรกนิชิน สอง pot นะครับ ตรงนี้ล้อแม็กก็ขนาดเท่าเดิมครับ สิบห้า นิ้ว แต่ยางเนี่ยรู้สึกเปลี่ยนเป็นของไอตัว Forza สามร้อย โฉม โฉมที่สองอ่ะ คือเดิมมาโฉมแรกที่ผมซื้อเนี่ย ผมซื้อคันที่สองเลย ตั้งแต่เปิดตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เนี่ย ยางเดิมตอนแรกเนี่ยเป็น Pirelli นะครับ สกูตเตอร์นะ แต่ว่ามีปัญหาเยอะนะครับ ผมก็โดนนะครับ เอาไปเคลมมาเหมือนกัน ก็เลยล็อตสองเนี่ยเขาเปลี่ยนมาเป็น ไอ อาร์ ซี นะ ซึ่งเจ้า All New สามห้าศูนย์ เนี่ย ก็เปลี่ยนมาเป็น ไอ อาร์ ซี ของโฉมสองนะครับ ขนาดยางก็ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบขีดสิบห้า ที่ด้านหน้านะ อ่ะ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยก็เป็นโช้คอัพอันเดิมนะ ที่มันกระแทกกระเทือนสะท้านเนี่ย ตรงนี้เขายังไม่ได้แก้มาให้นะครับ ก็ถือว่า ผมเชื่อว่าหลายท่านที่ออก Forza เนี่ยก็เอาไปเปลี่ยนโช้คหลังกันอยู่แล้ว ซึ่งรถผมก็เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่บอกแล้วกันว่าเป็นแบรนด์อะไร เพราะว่าโฆษณาไม่เข้านะครับ ส่วนล้อหลังเนี่ยก็เป็นขนาด สิบสี่ นิ้วนะ ก็ยาง ไอ อาร์ ซี นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบขีดสิบสี่ ก็คือไซส์เดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ ช่วงล่างก็เดิม จริงๆ ช่วงล่างหลังอ่ะผมอยากให้มันพัฒนาขึ้นนะครับ ใครที่ขี่อยู่จะรู้ว่าจุกนะครับ ตกหลุมจุก คนซ้อนกระเด็นนะครับ ตรงนี้เขายังไม่เปลี่ยนนะ เอาไปเปลี่ยนกันเองนะ ช่วงล่างเหมือนเดิมตามนี้ อ่ะ มาถึงจุดที่ทำให้ผมเนี่ย เล้าหรือจะซื้อใหม่ให้ได้นะครับ ก็คือนี่เลย อี เอส พี Plus นะ เทคโนโลยีใหม่ เออ เครื่องยนต์ใหม่ ตอนแรกผมคิดว่าเอาของเดิมอะมาปรับ มาเพิ่ม มาเปลี่ยน แต่จากที่สอบถามแล้วนะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ ขึ้นใหม่ ฝาใหม่ วาล์วใหม่ ไอดีไอเสียใหม่หมดนะครับ ตรงนี้ลูกสูบเนี่ยขยายจากเดิมไป ห้ามิลลิเมตรนะ ถ้าผมเอารถเดิมไปตีปอกอ่ะ ผมบอกเลยว่า ต้องมีประมาณหลักหมื่นนะ แต่ราคาที่เขาเพิ่มเข้ามาในตัวใหม่เนี่ย ผมบอกเลยว่ามันแค่ไม่ถึง ห้าพัน นะ ดูเขาทำกับผมอะนะครับ ลูกเดิมเนี่ยไซส์ เจ็ดสิบสอง มิลลิเมตรนะครับ แต่เจ้า All New Forza สามห้าศูนย์ เนี่ย ลูกใหม่ ลูกสูบนะครับ ขนาดเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ด มิลลิเมตร เพิ่มมา ห้า มิล ช่วงชักก็ยืดออกอีก สอง มิลลิเมตรนะครับ สองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ขึ้นไปเป็น เจ็ดสิบสอง นะ เลขกลมๆ เลขเป๊ะๆเนี่ยจำไม่ได้ว่าจุดเท่าไหร่ แต่ เจ็ดสิบสอง เนี่ย ช่วงชัก มันก็เลยทำให้ปริมาตรกระบอกสูบเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น สามร้อยยี่สิบเก้าจุดหกศูนย์ ซีซี อ่ะไม่เต็มอีกแล้ว Honda ให้มาไม่เต็มอีกแล้ว เพราะว่าตัวรถบอกว่า สามร้อยห้าสิบ แต่ปริมาตรกระบอกสูบจริงๆ สอง อ่ะ สามสองเก้าจุดหกศูนย์ นะครับ ตรงนี้ แต่ว่ามันก็เพิ่มจากเดิมมาเยอะ เพราะว่าของเดิมมัน สองเจ็ดเก้า ซีซี นะครับ โฉมที่ผมขับอยู่ สามร้อย นะ เท่านั้นยังไม่พอ ลูกสูบวาล์ว ก้านข้อเหวี่ยงช่วงชักเพิ่มหมดแล้วนะครับ ปรับ ไอ ดี ไอ เสียหมดแล้ว นี่อีกชุดข้าง ไปเสียตังค์ทำมานะครับ ห้าพัน ไล่เม็ด นะครับ นี่ของใหม่มาชามหน้าใหญ่ขึ้น ชามหลังใหญ่ขึ้น แข้งเครื่องใหม่นะครับ เท่านั้นยังไม่พอ คลัตช์ข้างใน อันเนี้ย ตัวเนี้ยผมเสียใจมาก ใครที่ใช้ Forza สามร้อย โฉมปัจจุบันเนี่ย โฉมเก่าเนี่ย จะรู้เลยว่าคลัตช์เดิมอ่ะมันเล็กมาก แล้วก็มีให้แค่สามก้อนนะครับ ส่วนเจ้า สามห้าศูนย์ ตัวใหม่เนี่ย คลัตช์ให้มาห้าก้อนนะครับ ออกตัวสั่นในโฉมเก่าเนี่ย หมดกังวลไปได้เลยนะครับ ไม่ไม่เกิดอาการนี้แน่นอน เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมจะต้องไปลองขี่แล้ว เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าสมรรถนะขี่จริงๆแล้วเป็นยังไง แต่แค่สเปคเนี่ยผมบอกเลยมันเปลี่ยนไปเยอะมากๆนะครับ คลัตช์ห้าก้อนจับดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน ออกตัวปูดปาร์ตกว่าเดิมแน่นอน แล้วก็ลดอาการสั่นของ การออกตัว ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนของกรองอากาศนี่ เปลี่ยนใหม่เลยครับ ดีไซน์นี่ลมเข้าตรงนี้เลยนะครับ เข้าแบบเต็มๆเลย อี เอส พี Plus ขนาดกรองเนี่ยก็ดูแล้วเท่าเดิมแต่เปลี่ยนอ่าช่องรับอากาศใหม่นะครับ รับได้เยอะขึ้น นะ แต่ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงอย่าเอาน้ำไปฉีดนะครับ เพราะดูแล้วมันน่าจะเข้าไปที่แผ่นกรองอากาศโดยตรงเลยนะ ก็นี่ในส่วนของ เครื่องยนต์แล้วก็ชุดส่งกำลังสายพาน เท่านั้นยังไม่พอครับ นี่ครับ ในส่วนของท่อไอเสีย หากดูดีไซน์หลายท่านก็คิดว่าเออมันเปลี่ยนแค่ปลายท่อครอบท่อนะครับ อาจจะแบบมันก็เหมือนเดิมไปเบิกท่อใหม่ไปเบิกครอบท่อชุด รุ่นใหม่มาใส่โฉมเก่าก็ได้ อันนี้ผมก็มองว่ามันก็ทำได้ แต่ว่ารายละเอียดจริง ๆ แล้ว มันเปลี่ยนมาตั้งแต่คอท่อนะครับ เนี่ยคอท่อเนี่ยเห็นไหมครับ มันอ้วนขึ้นมันใหญ่ขึ้น แล้วก็เป็นคอท่อสแตนเลสมาจากโรงงานเลยนะครับ เพื่อ อ่ะเครื่องยนต์มันขนาดอ่าขยายใหญ่ขึ้นนะครับกำลังอัดต่างๆ มันก็ดีขึ้น มันก็เลยต้องคายไอเสียให้เร็วขึ้น ท่อไอเสียมาตั้งแต่คอก็เลยเป็นสแตนเลสผมดูจากสายตาเนี่ยไปมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเนี่ย ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ คันผมเนี่ยเปลี่ยนท่อตีท่อใหม่ ใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับเพราะรถผมแต่งแต่ว่าเดิมๆเขาเนี่ยผมบอกเลยว่ามันมันใหญ่มาจากโรงงาน แล้วก็ปลายท่อเนี่ยมันก็เปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะครับ ส่วนรู ระบายออกข้างหลังเนี่ย ดูแล้วเนี่ยเท่าเดิม นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เท่านั้นยังไม่พอ ทุกอย่างดีหมดแล้วนะครับ อันนี้แหละเป็นจุดที่แก้มาจากโฉมก่อนอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ขออนุญาต นะครับ นี่ เห็นอะไรไหมครับ หม้อน้ำครับ หม้อน้ำนะครับ ย้ายมาอยู่ด้านหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อยู่ด้านหน้ารถเลยนะครับ แล้วก็มีการปรับในส่วนของพัดลมหม้อน้ำเนี่ย ของเดิมเนี่ยอันแค่นี้ ของเดิมเนี่ยหม้อน้ำอันอันใหญ่ๆเต็มๆพัดลมเนี่ยอยู่ตรงกลางอันกระจิตแค่นี้ แต่ตัวใหม่นะครับสามห้าศูนย์เนี่ยหม้อน้ำเต็มๆนะครับเป็น V-mount พัดลมเนี่ยเต็มเท่าหม้อน้ำเลย แล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ ย้ายมาอยู่ด้านหน้า ซึ่งมันก็ทำให้เนี่ยลมมันเข้าหม้อน้ำได้เต็มๆนะครับ มันก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนที่ดีขึ้น ซึ่งโฉมก่อนเนี่ยโฉมสามร้อยเนี่ยใครที่ขี่อยู่หรือว่าใครที่หาข้อมูลมาจะรู้กันเป็นอย่างดีว่ามันร้อนนะครับ ใต้เบาะเนี่ยโคตรร้อน นะ เป็นรถอุ่นแกงนะครับ ซื้อแกงมาใส่ใต้เบาะเนี่ยกลับบ้านอ่ะ แกงก็ยังร้อนอยู่นะครับ เป็นข้อดีไปแล้วกันนะ แต่โฉมใหม่เนี่ยเขาเปลี่ยนมาอยู่ด้านหน้า ซึ่งมันจะเย็นลงนะ โฉมเก่าเนี่ย อยู่ตรงนี้นี่หม้อน้ำอยู่ตรงนี้หน้าเครื่องเลย หน้าหน้าเนี่ยนะ ตรงกระดูกงูด้านหลังเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับ มันไม่โดนลมนะครับเขาเลยย้ายใหม่ปรับใหม่จุดด้อยนะครับ ปรับไปอยู่ด้านหน้า ซึ่งแล้วก็มีพัดลมหม้อน้ำใหญ่ขึ้นด้วย มันก็เลยทำให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้น ไอเสียก็ปล่อยได้ดีขึ้น กรองอากาศก็ใหญ่ รับอากาศเข้าได้ดีขึ้น ลูกสูบใหญ่ช่วงชักยาว โอ้ย ดีขึ้นหมดเลยนะครับ เหมือนรุ่นสามร้อยเป็นหนูลองยาไปซะอย่างนั้นนะ แต่ใครที่ขับตัวสามร้อยแบบผมเนี่ยไม่ต้องไปเสียใจนะครับ ยังไงเราก็ฟอร์ซ่าเหมือนกัน นะ ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดของเครื่องยนต์ที่ปรับเปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนไปเยอะมากๆทีเดียว อ่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดและสเปคทั้งหมดของเจ้า All New Honda Forza สามห้าศูนย์ นะครับ ที่พามาชมกันนะ บอกเลยว่าใครที่ขับ สามร้อย แบบผมอยู่นะ แอบมีน้ำตาซึมนะครับ แต่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมเนี่ย มีความคิดว่าผมจะออกตัวใหม่นะครับ อาจจะมองว่าบ้านะครับ ขาย สามร้อย แล้วก็ซื้อ สามห้าศูนย์ แต่ว่ามองว่ามันคุ้มนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยที่เปิดตัวมานะครับ All New Honda Forza สามห้าศูนย์ เนี่ยเปิดราคามาที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะ โฉมที่ผมขับอยู่นะครับ สามร้อย ตอนนั้นที่ออกมาวันแรกนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท มันต่างกับมันต่างจากเดิมประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท คิดดูแล้วกันกับสิ่งที่เปลี่ยนมาทั้งหมดนะครับ มันเกินคุ้มนะ ผมก็เลยมองว่า อืม สักหน่อยนะนะลองดู นะครับราคาก็ประมาณนี้อ่ะส่วนโปรโมชั่นสำหรับงาน Motor Show สองพันยี่สิบ นะเพิ่งเปิดตัวแล้วเขาก็มีอัดโปรเดี๋ยวผมขออนุญาตดูข้อมูลนะครับเดี๋ยวพูดผิดแล้วมันไม่ตรงนะครับราคาเงินสดก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะมาพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อ่าตอนซื้อโฉมสามร้อยผมก็ไม่ได้จำนะครับว่าดอกเบี้ยมันเท่าไหร่แต่ว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีกับรถ สามร้อยห้าสิบเนี่ยผมว่ามันก็ ถูกมากๆแล้วนะครับ อ่ะผ่อนเริ่มต้นเพียง สามพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะ Forza สามห้าศูนย์ ผ่อน สามพันหกร้อย คุณ โคตรถูกนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็มาจับจองได้เลยที่งานมอเตอร์โชว์เนี่ยเขามีถึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับก็เรียนเชิญนะครับวางเงินจอง หนึ่งพัน บาทรอรับรถที่โชว์รูมแถวบ้านนะครับ เสียใจมากๆนะแต่ว่าชีวิตต้องไปต่อนะครับส่วนครั้งหน้าครับผมจะเนี่ยเอาคลิป ทดสอบขับขี่เจ้า All New Forza สามห้าศูนย์ มาให้ได้ชมกันเพราะว่าผมลง อ่าเขาเรียกอะไรลงลงทะเบียนไปแล้วนะครับว่าผมจะไปทดลองขี่กับทาง A.P. Honda เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าขี่จริงๆแล้วเนี่ยจากสเปคที่พูดไปทั้งหมดเนี่ย มันดีขึ้นกว่าโฉมก่อนยังไงนะครับเพราะว่าส่วนตัวก็ใช้อยู่แล้วจะได้รู้รู้กันไปเลยว่ามันดีกว่าเดิมขนาดไหนนะครับก็โปรดติดตามสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้านะ วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ อืมนี่